ในช่วงบ่ายเวลานั่ง อย่างน้อยที่สุดก็ ให้เพิ่มนั่งหนอเข้าไปนะ จินตนาการรูปกาย ถ้าจินตจินตนาการยังไม่ได้ก็ให้รู้สัมผัสของมือ ที่สัมผัสกัน ก็คือลมเข้า ลมหายใจเข้าสังเกตลมหายใจเข้าสังเกตลมหายใจออกแล้วก็มา รับความรู้สึกมือสัมผัสกัน อันนี้ก็ เพื่อเพิ่มความตื่นตัว ให้กับ พวกเราแต่ละคนแต่ละท่าน การที่เราปฏิบัติเนี่ย ถ้าหากว่า มันมีช่องว่าง ลมหายใจออก แล้วก็ลมหายใจจะเข้าเนี่ยมีช่องว่างมันจะมีความคิดแทรกทันทีเลย หรือว่าความเผลอแทรก ดังนั้นเนี่ยเพื่อ ปิดจุดอ่อนตรงนี้เราก็เลยต้องเพิ่ม นั่งหนอเข้ามาเข้ามา ถ้าจินตนาการรูปกายได้ก็จินตนาการ แต่โดยทั่วไปเขาจะมีคำประกอบไปด้วย ว่านั่งหนอ สำหรับผู้ที่ถูกหนอตามจุดต่างๆถ้าทำได้ก็ก็ทำ แต่มันมีหลักว่า ต้องให้มันมีช่องให้มีช่องว่างหน่อย คือถ้าไม่มีช่องว่างเราไปทำแล้วมันเหมือนเราไป ไปเร่งไปเร่งมัน ให้เรามีสมาธิให้ดีก่อน แล้วก็จึงใส่เข้าไป คราวนี้ก็อยากจะถามว่า เวลารับประทานอาหารเนี่ย ขณะที่เรา มีมีคำข้าวอยู่ในปากเราเนี่ย เราได้เคี้ยว จำนวนกี่ครั้งก่อนจะกลืน ถึงห้าครั้งไหม แต่ท่านบอกว่าถ้าเป็นนักปฏิบัตินะ ควรประมาณสักยี่สิบครั้ง คือการมีสติเนี่ย มันก็มีเทคนิคในการที่จะชักจูงให้เรา ได้ได้มีสติ ถ้าว่าเราไม่ได้มีความตั้งใจในการเคี้ยว เราก็ เผลอ ไม่กี่คำก็กลืน พอมีของเข้ามาเคี้ยวๆข้างสองข้างแล้วก็กลืนเข้าไป ระบบการย่อยของเราก็ทำงานหนัก ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่างมีสติเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพูนสติด้วยและปิดกั้นการ เคี้ยวไปคุยไปเคี้ยวไปคุยไป นะที่อาตมาไปทักเนี่ยแกล้งไปทักจะเอามาพูดนี่แหละก็คือว่า อดีตก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่มา เราก็สวดมนต์ประจำ แทบทุกครั้งเลยใช่ปะ อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มา แล้วก็มีปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังก็แนะนำว่าควรจะอยู่กับปัจจุบัน เวลาเราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตทั้งนั้นเลย ใช่ไหมที่เรายกขึ้นมาพยายามสรรหาเรื่องอดีตขึ้นมาคุย มันก็เท่ากับเรา ตอกย้ำ ตอกย้ำเรื่องที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยให้มันตัวใหญ่มากขึ้น อันนี้อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปอาจจะไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติที่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่คุยกันเลยนะ ท่านจะส่งเสริมในเรื่องของความสันโดษ ต่างคนต่างรับประทานอาหารอย่างเงียบๆแล้วมีสติในการ รับประทานอาหาร อันนี้ถ้าหากว่าเรา รับประทานอาหารไปพูดไปรับประทานอาหารไปพูดไปเนี่ย ความฟุ้งซ่านมันก็เยอะ กิเลสมันก็ เข้ามา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า พวกเธอทั้งหลาย ระวังตาระวังหูระวังจมูกระวังลิ้นระวังผิวกาย ระวังใจให้ดี พวกเธอเนี่ยอยู่ใกล้กับพญามารมากเลย ถ้าพวกเธอเผลอหน่อยเดียวเนี่ยขาดสติหน่อยเดียวเนี่ย มารก็เข้ามาแทรกแล้ว นี่พระพุทธเจ้าพูดตัดไว้อย่างนี้จริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยเรา ถ้าเรา เรารู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ระมัดระวังขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นะขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้ก็ให้รู้ว่า ชีวิตเราเนี่ย เราฟุ้งมาทั้งชีวิตแล้ว พอเลยจากนี้เราเราต้อง ต้องต้องคุณภาพชีวิตต้องต้องมีมากขึ้น คุณภาพชีวิตไม่ใช่ว่า สุขภาพแข็งแรง ไม่ใช่ สุขภาพแข็งแรงนี่แหละมันเป็นพื้นฐาน ที่เรามีอยู่แล้วแต่คุณภาพความแข็งแกร่งนั้นจิตของเราเนี่ย จะต้องต้องมีเพิ่มขึ้น